สวัสดีค่ะ วนิดาจะพามารู้จักร้านเครื่องดนตรีไทย ภมรรุ่งโรจน์ คุณการวิสาทุวประภาหรือคุณจันทร์เป็นเจ้าของร้าน ทำงานเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว มีขายเครื่องดนตรีไทยทุกชนิดนะคะ คุณจันทร์จะเน้นวัสดุที่ทำและความประณีตในการผลิต ร้านภมรรุ่งโรจน์มีจำหน่ายเครื่องดนตรีทุกชนิด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องดีด และเครื่องเป่า รวมถึงอุปกรณ์อะไหล่เครื่องดนตรีด้วยค่ะ เรามาฟังคุณจันทร์เล่าเรื่องแรงบันดาลใจในเรื่องนี้กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้ก็มาที่ร้านภมรรุ่งโรจน์นะคะ เป็นครั้งที่สองก็ประทับใจในเครื่องดนตรีมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ดูเน้นที่คุณภาพมากเลย
เราทางเราจะเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วเรื่องราคาค่อยตามมาอีกทีหนึ่งพอเห็นของแล้วเรื่องราคานี้
ค่ะใช่ค่ะ ก็ลูกค้าอยู่ที่ความพอใจลูกค้าแล้วค่ะบางทีมาคุยเรื่องราคาก่อนเขาไม่จับต้องนี่เขาจะไม่รู้
ใช่ ใช่
ต้องให้เขาจับต้องก่อน
จริงใช่
แล้วก็ต้องเห็นว่างานชิ้นงานเรามันจะแตกต่างกับที่อื่น ราคาที่ที่แตกต่าง
ค่ะ
แต่ก็ต้องมาดูคุณภาพของเราด้วย
อ๋อจริงจริงแล้วร้านนี้ก็เปิดที่นี่นานหรือยังคะ
เอ่อเมื่อก่อนก็อยู่ที่โรงงานแล้วมาเปิดตามห้างแล้วเสร็จแล้วมาสรุปพออายุมากขึ้นก็เลยกลับมาทำที่บ้าน
อ๋อที่ว่าอายุมากขึ้นนี้เลขเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบหกนะคะ
เจ็ดสิบหก <laughs> ทำทำทางด้านเอ่อเครื่องดนตรีไทยมากี่ปีแล้วคะ
ทำตอนอายุเริ่มเริ่มงานกับเพื่อนมาตอนยังไม่ตั้งโรงงานนะคะเริ่มงานมานี่ตอนอายุสามสิบ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็พอทำซื้อขายเสร็จแล้วก็มีปัญหาการการสั่งซื้อเรื่องเครื่องดนตรีแล้วมีปัญหากับผู้ผู้ทำทำให้เรา
ค่ะ
เลยออกแนวคิดว่าเราไปโดนโดนโดนเขาว่านี่คือเราโดนก็เลยลองทดลองทำทีละชิ้นตอนนี้ทำมาก็ประมาณสักสี่สิบสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
มาทำเองดีกว่า สี่สิบกว่าปีมีโรงงานของตัวเอง
ค่ะมีโรงงานตัวเอง
แล้วไม้พวกนี้หรือการออกแบบหรืออะไรพวกนี้นี่ได้จากที่ไหนคะ
คือเราดูจากไอเดียเก่าๆของเขาแล้วเรามาดัดแปลง
ค่ะ
ดัดแปลงใหม่แล้วก็แต่การทำสีหรืออะไรเรายังเป็นแผนกแผนก
ค่ะ
ช่างสีช่างกลึงช่างอะไรนี่เราจะเป็นแผนกเลยเพราะว่าจะทำให้ทำให้เราดูงานได้ละเอียดมากกว่าถ้าคนคนเดียวทำงานจบทีเดียวมันมันไม่ได้ดี
แย่
เราจะแยกเป็นกลุ่มว่าอันนี้เป็นคนกลึงคนนี้เป็นคนแต่งคนประกอบ
อืม
แล้วจบที่ช่างสีที่เราเน้นว่า ยังไงก็ให้ละเอียดที่สุดคุณไม่ต้องห่วงว่าเราจะเปลืองเราไม่กลัวแต่เราต้องการชื่อเสียงเพราะเราเป็นคนเกิดใหม่ แล้วเราไม่ใช่ช่างอาชีพมาก่อนแต่ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้
ทำได้แล้วก็อยากให้มีเครื่องดนตรีดีๆ
เรา ที่ที่สวยๆค่ะได้ได้ได้สัมผัส
ให้คนได้ได้ใช้กัน
ค่ะ
อืมโอเคค่ะก็เดี๋ยวให้ชมที่ร้านนะคะการจัดร้านสวยมากนะคะ
ค่ะแล้วยังไงก็นัดหมายตามเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ตามเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ค่ะ แล้วก็เบอร์อะไรคะ
แปดสองสองเก้าหนึ่งแปดสี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะมีอะไรเครื่องดนตรีอะไรให้ดูครบทุกอย่างเลยนะคะ ใครสนใจเชิญเลยนะคะ